สวัสดีค่ะ ยุวธิดาใหม่กันทะ ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1ในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในวันนี้สน.จะมาแนะนำระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ในการใช้งานผ่านทางเว็บไซต์ หรือเรียกว่าเว็บแอป โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งหรือลงโปรแกรมใดๆลงไปในเครื่องนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ ที่ช่อง URL ด้านบนนะคะ พิมพ์ลงไปนะคะว่า contentcenter.obec.go.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์หลักของ OBEC Content Center นะคะ กรณีที่เคยเข้าใช้งานแล้วอย่างเครื่องสน.นะคะ ก็จะปรากฏชื่อเว็บไซต์เต็มๆขึ้นมาก็สามารถกด Enter ได้เลย จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นปุ่มสีเทานะคะ ลูกโลกสีเขียว คลิกเข้าไป ตอนนี้ด้านบนก็จะมี app นะคะ dot เพิ่มขึ้นมาหน้าเว็บไซต์ที่เราพิมพ์เมื่อกี้นะคะ หมายความว่าเราเข้ามาในเว็บแอปนะคะ เว็บแอปก็จะเสมือนกับเราติดตั้งแอปลงไปในเครื่องนะคะ แต่เราใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ไม่ต้องติดตั้งไม่ต้องลงโปรแกรมนะคะ คนที่เคยเข้าสู่ระบบเคยสมัครสมาชิกนะคะ ก็สามารถนำรหัสสมาชิกที่เคยใช้งานเคยสมัครไว้แล้วนะคะ มาเข้าสู่ระบบที่บนแอปนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกของ OBEC Content Center นะคะ เราก็จะมาสมัครพร้อมๆกันโดยคลิกที่ปุ่มสมัครสมาชิกค่ะ พิมพ์อีเมลลงไปนะคะ พิมพ์รหัสผ่านอย่างน้อย 8 ตัวนะคะ ให้เหมือนกันทั้งสองช่องนะคะ จากนั้นตรงไหนที่เป็นดอกจันสีแดงนะคะ บังคับกรอกก็เลือกไปนะคะ เลือกประเภทนะคะ กรณีที่เป็นคุณครูนะคะ ก็คลิกที่ครูอาจารย์นะคะ หรือนักเรียนประชาชนทั่วไปนะคะ ชื่อสกุล เพศนะคะ ที่สำคัญนะคะ รหัสประจำตัวประชาชน 13 หลัก ซึ่งสามารถใช้งานในระบบ OBEC Content Center เนี่ยนะคะ 1 คน 1 ครั้งเท่านั้นที่จะสามารถสมัครได้ จากนั้นเราก็จะใช้งานได้เรื่อยๆนะคะ ควบคู่กับเมลที่เราใช้สมัครไปนะคะ คือเลขประชาชนเราจะไม่ลืมอยู่ละ แต่ส่วนใหญ่เราจะลืมอีเมลกันนะคะ ก็พยายามจำว่าเราใช้อีเมลใดในการสมัครเป็นสมาชิกนะคะ กรอกข้อมูลลงไปนะคะ สนพิมพ์แบบสมมุตินะคะ จากนั้นติ๊กปุ่มฉันยอมรับ สมัครสมาชิก ตรงไหนที่เรากรอกข้อมูลไม่เรียบร้อยนะคะ ไม่สมบูรณ์ และเป็นช่องบังคับกรอกนะคะ เขาก็จะขึ้นกรอบสีชมพูแดงขึ้นมาแบบนี้นะคะ บอกว่าไปกรอกชื่อด้วยนะนะคะ ก็ไปกรอกนะคะ เขาก็จะเตือนอย่างนี้แหละค่ะจนครบนะคะ จากนั้นก็มาติ๊กปุ่มฉันยอมรับนะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกใหม่ ระบบก็จะทำการตรวจสอบเลขบัตรประชาชนนะคะ ว่าเลขบัตรประชาชนนี้เคยใช้งานเคยสมัครไปหรือยังนะคะ ถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีในระบบนะคะ เขาก็จะสมัครสำเร็จแบบนี้ เราก็กดปุ่มตกลงนะคะ แล้วเราก็เลื่อนกลับไปหาเมื่อกี้นะคะ อีเมลที่เรากรอกเมื่อกี้นะคะ เราจำได้ไหมเราใช้อีเมลอะไรกรอกในการสมัครนะคะ เราก็ไปเปิดในอีเมลนั้นนะคะ แล้วกดปุ่มยืนยัน ซึ่งเขาจะมีลิงก์ยืนยันส่งไปในเมลของเราที่เราใช้กรอกตัวนี้นะคะ เราก็แค่คลิกนะคะ สักแป๊บหนึ่งเราก็จะใช้งานได้แล้วนะคะ กรณีที่เป็นสมาชิกเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะเข้าใช้งานนะคะ ก็มาคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบนะคะ อย่างสน.เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ด้วยเมลนี้นะคะ ใส่รหัสผ่านนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ เข้าสู่ระบบนะคะ ก็จะมีชื่อของเราปรากฏอยู่ข้างบนนี้นะคะ คนที่เข้ามาครั้งแรกนะคะ รูปก็จะยังไม่เป็นหน้าตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนกันนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ เป็นรูปที่เราชอบรูปการ์ตูนอะไรก็ได้นะคะ มีสถิติการใช้งานด้วยนะคะว่าเราเข้าใช้งานอะไรบ่อยครั้งที่สุดนะคะ จัดแรงกิ้งให้ด้วยนะคะ ของสน.เป็นเลเวลระดับกบละนะคะ เพราะว่าใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะทำการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็เข้ามาเปลี่ยนซะนะคะ จากนั้นก็สามารถกลับไปที่คลังเนื้อหา หรือว่าไปที่หน้าหลักนะคะ เพื่อใช้งานส่วนต่างๆนะคะ เสมือนกับเราติดตั้งโปรแกรมหรือแอปลงไปในเครื่องนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้สนจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะคะ ไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ